สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ถ้าใครไม่ได้กดติดตามก็ไม่แบ่งปัน <laughs> ใจร้ายเกินไปหรือเปล่า ไม่นะ ก็แวะเข้ามาดูได้ แต่ว่าถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์ แล้วก็อยากจะติดตามในเรื่องราวอื่นๆด้วย ก็สามารถกดติดตามได้นะคะ ไม่ว่ากันนะ แอดไม่บังคับนะคะ ไม่บังคับใครทั้งนั้น ตามสบาย เอาที่สบายใจเลยค่ะ โอเค แต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่งนะ ว่าถ้าเข้ามาในช่องของแอดแล้วมาเม้นเนี่ย รบกวนดูอ่านใต้คลิปสักนิดนึงว่าแอดเขียนบอกอะไรไว้ เพราะถ้ายังคงฝืน เป็นกฎของช่องค่ะ เป็นระเบียบของช่องนี้ ยังมาเม้นใช้บัญชีอวตารแล้วก็มาเม้นด้วยข้อความที่ไม่ใช่ภาษาคน แอดก็ขออนุญาต แบนคนนั้นนะคะ <laughs> บอกไว้ก่อนเลย โอเค เพราะฉะนั้นห้ามหลับหูหลับตาเม้นนะคะ ต้องดูด้วยว่าช่องเขามีเงื่อนไขยังไงบ้างนะคะ โอเค มาดูค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันให้ในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือนายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตนจากโควิด -19 เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเป็นมติคณะรัฐมนตรีในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และล่าสุดตกผลึกมาในต้นเดือนเมษายนนี้ นี่ถือว่าล่าสุดแล้วนะคะ โอเคค่ะ ล่าสุดที่สุดแล้ว ลดอัตราเงินสมทบนายจ้างและผู้ประกันตนยังไง ลดแบบนี้ค่ะ นายจ้าง 4% หรืออัตรา 4% ผู้ประกันตนมาตรา 33 เหลือ 1% ผู้ประกันตนมาตรา 39 เหลือ 86 บาทนะคะ ก็คราวนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึง นี่ที่ลูกศรเขาชี้มาตรงนี้ก็คือ ระยะเวลา 3 เดือนถามว่าอัตราเนี้ยได้แค่นานแค่ไหนได้เวลา 3 เดือนนะคะ เขาให้เวลา 3 เดือน มีนาคมพฤษภาคม มีนาคมเมษา พฤษภา มีนาเมษาพฤษภา 3 เดือน ตรงนี้นะคะ โอเคนะ คราวนี้มาดูขยายเวลาส่งเงินสมทบของนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 อยู่ตรงนี้นะคะ ขยายเวลานะ นายจ้างลูกจ้างนะคะ สำหรับงวดเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมออกไปอีก 3 เดือน ถูกไหมคะ ตรงนี้ ค่าจ้างเดือนมีนาคมให้นำส่งภายในวันที่ 15 กรกฎาคม ค่าจ้างเดือนเมษายนให้นำส่งภายในวันที่ 15 สิงหาคม ค่าจ้างเดือนพฤษภาคมให้นำส่งภายในวันที่ 15 กันยายนนะคะ ก็ สามารถที่จะยืดออกไปได้ 3 เดือนนั่นเองค่ะสำหรับคราวนี้มาดูเรื่องของ เพิ่มสิทธิประโยชน์ กรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยเพิ่มอะไรบ้างตรงนี้นะ นี่นะคะ ค่ะเขาเพิ่มอะไรบ้างให้ดูใกล้ๆมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นไปจริงๆแล้วก็ประมาณ 1 เดือนเศษที่ผ่านมา ผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างไม่ให้ทำงาน จะต้องอยู่ในโหมดของการกักตัว 14 วันนะคะ ผลกระทบจากโควิดนะ หรือว่า ไปสัมผัสผู้ใกล้ชิดอะไรก็ตามทีค่ะ ที่มันเกี่ยวเนื่องกับโควิด หรือว่าต้องกักตัว 14 วันนะคะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือ กรณีที่หน่วยงานราชการหรือรัฐมีคำสั่งให้นายจ้างหยุดประกอบการ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของ โรคติดต่อนี้นะคะ ก็อยู่ในโหมดนี้แหละถือว่าเข้าข่าย เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มสิทธิประโยชน์ กรณีว่างงานขึ้นมานั่นเองนะคะ คราวนี้เรื่องของการรับเงินกรณีว่างงานรับกี่เปอร์เซ็นต์ เดิมทีเขาให้เพียงแค่ครึ่งหนึ่งแต่ตอนนี้เขาเพิ่มมาเป็น 62% นะคะ ของค่าจ้างรายวันนะ เพิ่มมา 62% ของค่าจ้างรายวันแต่ว่าไม่เกิน 90 วันนะคะ โอเคไหมหรือว่า 3 เดือนนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่นำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมได้ทราบ โดยเฉพาะนายจ้างและก็ลูกจ้างนะคะ จะได้เข้าใจตรงกัน แล้วก็รู้อย่างน้อยทั้งนายจ้างและลูกจ้างก็จะรู้สิทธิของตัวเองว่าได้อะไรมาบ้างจากมาตรการช่วยเหลือของทางรัฐบาลนะคะ ค่ะ คราวนี้มาดูก่อนว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยยืนยันว่ายังไงนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้โดยตรง ก็คือ หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ ที่มีการผลักดันมาตรการช่วยผู้ประกันตน ผู้ใช้แรงงาน จากสถานการณ์ภาวะวิกฤตแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ ด้วยการเรียกว่ามีการติดตามอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีส่งผลให้รัฐบาลนั้นมีมติออกมา 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรก 24 มีนา ครั้งที่ 2 ก็ 31 มีนาที่ผ่านมานี่เอง และเขาก็สรุปมาตรการทั้งหมดออกมาเป็น 4 ข้อตามนี้เลยข้อแรกก่อนเลยค่ะ ข้อแรก ลดอัตราเงินสมทบ ลดเงินสมทบนายจ้างเหลือร้อยละ 4 ผู้ประกันตนมาตรา 33 เหลือร้อยละ 1 ผู้ประกันตนมาตรา 39 เหลือ 86 บาท ตามที่ฝ้ายบอกไว้เบื้องต้นนะคะ เป็นไปตามนี้เห็นไหมคะ เป็นระยะเวลา 3 เดือน ก็คือเริ่มมีนาคมถึงพฤษภาคมนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นไปตามที่เขาแจ้งในโฟลว์ชาร์ตอันแรกนะคะ ส่วนข้อที่ 2 ก็เป็นการขยายเวลานำส่งเงิน เห็นไหมคะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เลย เป๊ะๆ ก็คือเดือนมีนาให้ส่ง 15 กรกฎาคม ถ้าเดือนเมษาก็ให้ส่งภายใน 15 สิงหา ของเดือนพฤษภาคมให้ส่งภายใน 15 กันยายนนะคะ ตรงนี้ผู้ที่นำส่งก็คือนายจ้างก็จะต้องรู้ลิมิตของตัวเอง ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ เพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัย กรณีนี้ ผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานหรือว่านายจ้างไม่ให้ทำงาน อยู่ในข่ายของการกักตัว 14 วันนะคะ เนื่องจากสัมผัสหรือใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโควิด และก็กรณีที่หน่วยงานภาครัฐมีคำสั่งให้นายจ้างหยุดประกอบกิจการ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่ออันตราย ก็ต้องให้ได้รับเงินกรณีว่างงานนี้ร้อยละ 62 ของค่าจ้างรายวัน ไม่เกินนะ ไม่เกินนะคะ ไม่เกิน 90 วันนะคะ อันนี้เคลียร์ชัดเจนนะคะ ต่อมาสุดท้ายข้อ 4 เพิ่มเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีว่างงาน ให้ผู้ประกันตนที่ลาออก ให้รับเงินกรณีว่างงานร้อยละ 45 ของค่าจ้างไม่เกิน 90 วัน และผู้ประกันตนที่ถูกเลิกจ้าง รับเงินกรณีว่างงานร้อยละ 70 นะคะ สูงเหมือนกันนะของค่าจ้าง แต่ไม่เกิน 200 วัน ทั้ง 2 กรณีบังคับใช้ 2 ปีนะคะ บังคับใช้ 2 ปี มีผล 2 ปีง่ายๆ อันนี้ก็เป็นสิทธิที่ลูกจ้างควรจะรู้ว่าตัวเองจะต้องได้สิทธิแบบนี้นะคะ ได้สิทธิแบบนี้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยเป็นเพียงเบื้องต้นที่เขาจะมีการเร่งการช่วยเหลือให้มีผลใช้บังคับ แต่ว่ากระทรวงแรงงานเองโดยสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาก็ยังคงเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์เพื่อที่จะหาทางช่วยเหลือผู้ประกันตนผู้ใช้แรงงานอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะคะ ยังไงซะเราก็ต้อง คอยติดตามเจ้าภาพหลักสำนักงานประกันสังคมนะคะ เป็นเจ้าภาพหลักในการดูแลเรื่องนี้ เพราะนั้นเราก็ กระทรวงแรงส่วนของกระทรวงแรงงานภาพรวมคือกระทรวงแรงงานเป็นคนดูแล แต่ว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาก็ต้องเป็นผู้ที่จะต้องดูแลคนในพื้นที่นั้นๆของเขานะคะ เอาเป็นว่าเราก็ใครที่อยู่ในโหมดของการเป็นประกันสังคมเนี่ยก็ต้องติดตามนะคะ เส้นวิธีการที่จะติดตามสำนักงานประกันสังคมมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเพจหน้าเพจ Facebook หรือจะเป็นแอปพลิเคชันSSO Connect ก็ได้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ก็จะได้รู้สิทธิของตัวเอง แล้วก็จะได้รู้ยอดเงินสมทบของตัวเองได้ ผ่านแอปพลิเคชันได้ง่ายๆเลยนะคะ ฝ้ายจำได้ว่าเคยแนะนำไว้แล้วในแอปพลิเคชันของประกันสังคมนะคะ เพื่อนๆลองไปย้อนดูคลิปก่อนหน้าของฝ้ายได้ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้ฝ้ายด้วย ถ้าใครที่เห็นว่าเข้ามาแล้วอยากจะได้ความรู้หรือว่าอยากจะมาแบ่งปันเติมเต็มความรู้ให้คนอื่นบ้าง ก็สามารถกดติดตามฝ้ายไว้ แล้วก็เวลามีคลิปอะไรมาก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะคะ หรือว่าอยากจะแนะนำให้ทำคลิปเรื่องไหนเป็นพิเศษก็เม้นเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้เป็นการเม้นไปในทางที่สร้างสรรค์ ไม่ใช้บัญชีอวตารแล้วก็มาเพื่อถล่มทลายอย่างเดียวไม่ได้ กลับมาจะดิสเครดิตของใครบางคนในช่องของฝ้ายฝ้ายก็ไม่ยอมนะคะ โอเคไหมคะ ก็จะโดนแบนทันที และที่สำคัญให้ใช้คำที่เป็นภาษาสุภาพนะคะ ถ้าใครมาเม้นด้วยภาษาที่ไม่ใช่ภาษาคน อันนี้ก็ยอมรับเลยว่าก็ต้องแบนอยู่แล้วนะคะ โอเค ขอให้ทุกๆคนดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ให้ห่างไกลจากโควิด วิดนะคะ มีความสุขมากๆด้วยค่ะ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ